สวัสดีครับ ผมอ๊อฟฟอร์ดนะครับ กับช่อง YouTube Ford Expert by Off นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาท่านผู้ชมนะฮะมาชมกับ Ford Ranger XLT นะครับ 4 ประตูปีโมเดลนะฮะ 2021 นะครับ ตัวใหม่นะครับ ในราคาเกียร์อัตโนมัตินะฮะอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ เรามาชมกันว่านะฮะรถคันนี้เราตกแต่งอะไรเป็นพิเศษกันบ้าง เชิญชมครับ ครับผมเรามาดูกันนะครับว่า XLT คันนี้ตกแต่งอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมความสวยงามนะครับ เริ่มต้นจากสิ่งแรกเลยนะครับที่ลูกค้า request มานะฮะก็เป็นสกู๊ปนะครับทรงเตี้ยนะฮะสีเดียวกับตัวรถสลับสีดำด้านสวยงามมากเลยนะครับสกู๊ปชิ้นนี้นะฮะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับมีหลายแบบหลายทรงมากเลยนะครับแล้วแต่ตามสไตล์คุณลูกค้าเลยนะฮะ ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นกระจังหน้าอักษรตัวนูนนะครับเป็นตัว3มิตินะครับอักษร FORD Ford ของเรานะฮะทรงนี้เป็นทรงใหม่นะครับที่ ของ Ford ได้ออกแบบมาใหม่นะครับผม ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น ตัวกันชนเหล็ก hammer นะครับตัวนี้ทรงสวยงามมากเลยนะฮะแข็งแรงเหล็กชนิดหนาเลยครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกทรงได้ครับ กันชนหน้านี้ก็มีหลายแบบฮะอาจจะเป็นทรงสไปเดอร์ ทรง F150 นะครับแต่คันนี้เราเลือกเป็นแบบ hammer กันชนเหล็กนะครับที่มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับ ทรงพิเศษเลยไฟตัดหมอกตัวนี้นะฮะสามารถกันน้ำได้ด้วยน้ำไม่เข้านะครับ นี่ ถัดมาด้านข้างนะครับ จะเป็นคิ้วล้อนะฮะคิ้วล้อของตัวนี้มีหมุดนะฮะมีหมุดมาให้เลยแต่ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหมุดตัวนี้เป็นหมุดไม่ได้ยิงจริงนะครับ เรามีน็อตยึดติดด้านล่างนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียทรงรถนะครับ ขนาดของซุ้มล้อตัวนี้เป็นขนาด6นิ้วนะฮะ มีขนาดทั้ง6นิ้ว9นิ้วนะฮะแล้วแต่เลือกเลยนะครับ ถัดออกมาด้านล่างนะครับ จะเป็นล้อแม็กนะครับของตัวนี้จะให้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะฮะ เป็นตัดสีนะครับเป็น two-tone นะฮะเป็นเทากาไฟสลับดำนะครับ เพิ่มมิติตัวรถให้มากขึ้นนะฮะ รัดด้วยยาง 265 60 ขอบ 18 เลยนะครับตัวนี้ เป็นยาง all terrain นะครับขับได้ทุกสภาพผิวถนนนะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะเสียงดังนะครับ ถัดมาด้านข้างจะเป็นโลโก้ที่บ่งบอกของรุ่นนะครับที่จะเป็นใช้เครื่องยนต์ระบบ 2.2 นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะ เราตกแต่งราวหลังคาให้อย่างสวยงามครับเป็นสีดำเข้ากับตัวรถเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้จะเน้นเป็นที่ โทนดำนะฮะเน้นสปอร์ตสวยงามครับ มาเป็น roll bar นะครับ roll bar เราเลือกเป็นของ Outlander นะครับเป็น roll bar ทรงแขนยาวครับ ให้เพิ่มความดุดันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตัว roll bar แขนยาวตัวนี้สวยงามมากแล้วก็เป็นวัสดุที่ดีนะครับเพราะว่าสี ที่เป็นสีดำด้านนะครับ นะฮะ ถัดออกมาเป็นครอบกันกระแทกของตัว ไฟท้ายนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ป้องกันการกระแทกได้ด้วยนะฮะทำให้เพิ่มความแข็งแรงของตัวไฟมากขึ้นนะครับมันทำให้ไม่แตกง่ายนะครับ ถัดมาเช่นกันครับเพื่อให้เข้ากับตัว roll bar ด้านบนนะฮะที่เป็น roll bar เหล็กด้านล่างเราก็เลือกใช้เป็นกันชนท้ายแบบเหล็กของ Outlander เช่นกันนะครับ นะฮะ พร้อมมีฮุกให้ด้วยนะครับเป็นหูลากนะฮะ สีแดงสวยงามนะครับมองมาจากด้านหลังนี้จะเห็นความสวยงามมากๆเลยนะครับ มีทั้งกันชนเหล็กนะครับมี roll bar เนี่ยรถที่ขับมาทางด้านหลังเนี่ยจะเห็นความดุดันไม่กล้าเข้าใกล้เลยฮะ ชัดเจนมากๆฮะเรามาดูด้านล่างด้านข้างอีกครั้งนะครับ มีเพิ่มสติกเกอร์นะครับเป็นตัว Ranger เพื่อตัดกับตัวรถนะครับเพิ่มความสวยงามคันนี้ต้องบอกตรงๆว่าสวยงามมากๆนะครับ คันนี้ เป็นความสูง standard นะครับไม่ได้ยกเลยนะฮะ ถ้าสังเกตด้านข้างจะเห็นว่าความสูงเนี่ยไม่ได้สูงไปจากเดิมมากเลยแต่ว่าเนื่องจากใส่ตัว กันชนท้ายนะครับแล้วก็กันชนหลังที่เป็นอุปกรณ์เหล็กเนี่ยจะดูรถดูมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ สวยงามมากจริงๆนะฮะ ครับผม สำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับของตัว XLT นะฮะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวในรุ่นใดนะครับ โปรดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะฮะ มีทั้ง Facebook นะครับ YouTube นะฮะเบอร์โทรนะฮะหรือ LINE นะครับ รบกวนติดตามด้วยนะครับ